โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายรหัสในราคา 4,400 นะครับลดมาเรื่อยๆขายไม่ออกก็เลยลดเรื่อยๆนะครับ 4,400 เท่านั้นนะครับ ใครที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ จะลด 1-200 นะครับ ก็ราคาคุยกันเองนะครับ ก็ทักแฟนเพจมาเลยนะครับ รหัสสินค้านี่ก็จะเป็น 008 ราคา 4,400 นะครับผม ก็ทักแฟนเพจมาได้เลย ทรงหมอยซื้อขายดีเกมนะครับ ก็ ใครที่ทักมาแล้วนะครับ ก็ขออย่าปั่นนะ แม่งทักมาปั่นกันเยอะมันจะมาโกงอ่ะมันแบบว่าอยากให้ อะไรวะมันอยากให้เอารหัสก่อนว่างี้ นี่เดี๋ยวผมก็จะให้ดูขั้นเลยนะครับขั้นนี้ก็ยังไม่ได้เติมนะเติมขั้นที่แล้วนะครับผมนะก็จะมีเติมกี่ขั้น1 2 3 4 5 6 7 7ขั้นนะครับ ก็จะเป็น 2,100 นะครับผมนะ 2,100 นะครับดูโปรไฟล์นะครับ ตลอดชีพทีมก็ 2.8 คิวเดสนะอันนี้คิวเดส2หมดอันนี้1นะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับดูการแต่งตัวนะครับผมการแต่งตัว นี่การแต่งตัวก็จะมีประมาณนี้มีของเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นชุดเป็นเซตเลยนะครับผมนะ นี่มีชุดแลเยอะแยะเลยนะ ก็รีบมาซื้อนะครับมีลดราคานะครับใครกดไลค์กับกดติดตามจะมีลดราคา200 บาทนะครับประมาณนี้เลย100 ถึง 200เลยนะครับผม นี่มีเซตประมาณนี้เลย นี่มีประมาณนี้เลยนะใครที่อยากซื้อใครที่อยากอะไรก็ทักแฟนเพจมาสอบถามข้อมูลก็ได้นะมาสอบถามข้อมูลรหัสก็ได้นะครับว่ามันเป็นยังไง ก็ ID นี้ก็ ขายในราคา 4,400 นะครับผม ติดตามก็จะลดให้อยู่นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมอันนี้ก็ดูหมดแล้วนะผมขอเลื่อนเร็วๆหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ไอ้พวกชุดกางเกงไม่ค่อยสำคัญหรอกครับมันมีชุดเท่ๆแล้วไง ยังไงมันก็มีเนี่ยมีชุดเนี่ย ชุดเนี่ยนี่ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมล่ะ ชุดเยอะขนาดเนี้ย ดูกล่องนะครับแพ็กเกจบัตรเพิ่มอื่นๆนะนี่ก็มีประมาณนี้เลยนี่มีเซตนะครับเซตอย่างเยอะนะผมบอกเลยตัวละครนะครับผมตัวละคร นะครับผม นี่ตัวละครมีอาร็อกมีโจเซฟมีรอร่าราฟาเอลมีอะไรหมดเยอะแยะเลยนะครับผม นี่นะปลุกพลัง นี่คู่หูนะครับผมคู่หูเรามาดูคู่หูเลยดีกว่านี่คู่หูมี1เฮ้ยมี1 2 3 4 5 5ตัวนะครับทักษะเรามาดูกัน นี่มี skin อะไรหมดเลยนะ นี่ใส่ skin rare ก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ เรามาดูชุดผู้ชายเลยดีกว่า นี่ชุดผู้ชายนะ ชุดผู้ชายก็มีประมาณนี้เลย นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนดู นี่แล้วก็แว่นนะครับ แล้วก็หมวกมีประมาณนี้เลย มีของเท่ๆก็ได้มีเยอะแยะเลยนะผม มีเยอะแยะจนไม่รู้จะแต่งยังไงแล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เสื้อ นี่ครับ เสื้อเยอะแยะเลยอะ กางเกงนะ ผมขอเลื่อนเร็วๆหน่อยนะ เลื่อนผ่านตา คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชม นี่ ขอเลื่อนผ่านตานะ แล้วก็ชุดมีประมาณนี้อีกแล้ว ของอย่างเยอะ นะ ของอย่างเยอะนะ คอลเลกชันนะครับผม มาเรามาดูพี่ใหญ่กันเลยดีกว่า อันนี้พื้นหลังนะครับผม โอ้ยแม่งอย่างเยอะนะ รูป โอ้โห รูปเลื่อนโคตรนานอะ นี่ แล้วก็กล่องดวงใจนะครับผม มีประมาณนี้ อาจจะไม่ได้มีเยอะนะ กระเป๋าสะพายนี่เลย นี่สีเหลืองทองเยอะแยะเลย โอ้โห เลื่อนอย่างเยอะ ร่มชูชีพก็มีประมาณนี้ ก็เยอะนะ แอร์บอร์ดมีของแรนี่ด้วยนะครับผม นี่ ราคา 4,400 ลดละ นี่ skin อาวุธ มีประมาณนี้ นี่สกาไททันนะครับผม มีสกาไททัน นี่ มีอันนี้ อันนี้ damage 2นี่ magazine ผมว่า ว่ามีประมาณนี้นะ อันนี้ปืนอะไรอะ ซาฮันเตอร์ ซีฮันเตอร์ อ๋อ หน้าไม้ นี่นะผม นี่ มีของ rare เยอะแยะเลยนะ นี่ดาบคาตานะมี2อันเลยนะครับผม นี่ดาบคาตานะ2อัน ดาบคาตานะก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก มันก็ช่วยในความเท่อยู่นะ นี่มีวอล4ลูกนะครับผม พานะเยอะแยะเลย ท่าทางนะครับผม ท่าทางมีท่าเยี่ยม มีท่าอะไร ท่าหัวเราะ ท่า นี่ มีประมาณนี้เลย นี่นะครับผม ก็จะ มีท่านี้ ตานะครับ ตายังไม่มีเนาะ ก็ประมาณนี้เลย Lucky Royale เรามาดู Lucky Royale กันดีกว่า อันนี้มี0 อันนี้ Lucky มี4นะครับผม Diamond Royale 40โกยังเหลือ30นะ อันนี้4อันนี้ยังไม่ได้เติมนะครับผม ก็ใครที่อยากซื้อก็ทักแฟนเพจซูมหมอยซื้อขายดีเกมมานะครับผม ใครที่ทักแล้วก็บอกรหัสสินค้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ทักมาแล้วบอกพี่ผมเอาอันนี้ พี่ผมเอานู้น น้องพี่เอาอันนี้ เออ clan อันนี้ก็ออกได้ตามสบายนะ อันนี้มัน clan มั่วๆแหละ เข้ามามั่วๆนะ เออ นะครับ ใครที่อยากซื้อในราคา 4,400 โคตรคุ้มแล้วนะ อันนี้ชุดเยอะแยะเลยนะครับผม ชุดเยอะแยะขนาดนี้ไม่ซื้อก็บ้าแล้วนี่เออ มีเพชร 58 เพชรนะครับผม นี่ เติมสะสม เออ มันมาซีซั่นใหม่แล้วนี่หว่า นี่นะครับผม ขั้นก็มีประมาณนี้ โปรไฟล์ แล้วก็เรามาดู rank นะครับผม rank ก็ rank Gold rank Gold นะ บัตรเพิ่มไม่มีนะ อ่ะก็มีประมาณนี้เลย ก็นะครับ ใครที่อยากซื้อก็ทักแฟนเพจผมมานะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย